ถึงไหนแล้วอ่ะพอเราเลือกเอฟเฟกต์ไปแล้วนะคะ อย่างฟิล์มเนี่ยจะไม่เลือกเอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะ เพราะว่าฟิล์มรู้สึกว่าการที่ถ่ายเป็นคลิปแบบ real ๆนะคะ ภาพจากกล้องมือถือเลยเนี่ย มันได้ engagement ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ฟิล์มพิสูจน์มาแล้วนะคะทุกคน ยกเว้นบางคลิปที่มันอาจจะต้องแบบ เออ ถ้ามันมืดจริง ๆ ก็ใช้เอฟเฟกต์ช่วยอย่างเงี้ยก็โอเค อ่ะ ไปกันต่อนะคะ สติกเกอร์ สติกเกอร์เขาก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ อันนี้จะเป็นอีโมจิที่เราใช้พิมพ์กัน เขาก็จะมีให้เราใช้ เราสามารถเลือกใช้ได้ แล้วก็ซูมขยายได้อย่างนี้นะคะ โอเค ไปกันต่อที่สติกเกอร์อันถัดไปคือ GIF อ่ะ อันนี้คือเวลาใครอยากบอกว่าตัวเองเนี่ยทำคลิปเวลาเท่านี้ก็ใส่ลงไปได้นะคะ อ่ะ ไปต่อ อย่างอันนี้ GIF GIF คือสติกเกอร์ที่ขยับได้นะคะ เราสามารถพิมพ์ได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ พิมพ์ keyword ภาษาอังกฤษมันจะหาง่าย
คือ
พิมพ์หัวใจ ภาษาไทยก็ได้นะคะ ภาษาอังกฤษก็ได้ พิมพ์ภาษาอังกฤษเจอได้ง่ายกว่า แล้วก็ตัวสติกเกอร์อาจจะสวยกว่าด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือน Data ข้อมูลภาษาอังกฤษของ Facebook เขาค่อนข้างจะเยอะกว่าภาษาไทยอยู่แล้ว สมมติว่าเราเอามาใส่แล้วเราไม่ชอบ กดตรงนี้นะคะ ลากลงมาที่ถังขยะ เห็นถังขยะเปิดไหม แล้วก็ทิ้งลงไปได้เลย โอเค เท่านี้ ตัวหนังสือก็เหมือนกัน สมมติไม่ชอบก็ทิ้งลงไปได้เลย ถ้าเกิดอยากแก้ไขก็กดเข้าไป ประมาณนี้นะคะคร่าวๆ อันนี้คือวิชาเริ่มต้นของการลง Reels นะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปตัดต่อจากข้างนอกเลย แต่ว่าก็จะทำได้นิดหน่อยเนี่ย จะทำได้แค่แบบว่าเลือกคลิป แล้วก็เลือกช่วงเวลาของคลิปว่าจะเอาเวลาไหน แต่ไม่สามารถตัดได้นะคะ แล้วก็ตัดได้อย่างมากก็ตัดหน้าหลัง อย่างเงี้ย เลื่อนหน้าหลังนะคะ แล้วก็ add ภาพเข้าไปเพิ่มได้ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เต็ม 60 วิ อย่างเงี้ยมัน 41 วินะคะ มันก็จะเหลือให้เราใช้อีกประมาณ 20 วิใช่ไหม จะถึง 60 แล้วก็บวกเพิ่ม บวกเพิ่มได้นะคะ บวกเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เลือก สมมติว่าเราอยากได้เพิ่มคลิปเดิมเนี่ยแหละ แต่ว่าเราอยากได้ช่วงหลังของคลิปอย่างเงี้ย เราก็ต้องบวกเพิ่มเอา เอาช่วงหลังไปต่อ แล้วก็กด done ตรงนี้ นี้มันก็จะกลายเป็นสองคลิป ในคลิปเนี้ยมันจะมีทั้งสองอัน เห็นไหมมีช่วง 40 วิแล้วก็ช่วง 18 วินะคะ อันนี้ก็เต็ม 60 วิเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ max สุดแล้ว เท่านี้นะคะ เราก็กดโพสต์ลงไปได้เลย แต่ก่อนโพสต์นะคะ ฟิล์มขอลบอันนี้ก่อน ฟิล์มจะเอาแค่นี้นะคะ อันนี้คือผลงานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาดูผลงานย้อนหลังนะคะ ว่าที่ฟิล์มสอนไปเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ฟิล์มทำมาเพื่อสอนทุกคนเลยนะ ฟิล์มก็จะเอาลงไปให้ดูเลยว่าสิ่งที่ฟิล์มทำฟิล์มทำแล้วก็เอาลงเลย มันใช้ได้จริงๆ นี่ แต่อันดับแรกนะคะ เราลืมเปิดเสียงนะคะ
ขายเป็นน้ำแข็งใสค่ะ อ๋อ ลืมบอกนี่คือบุฟเฟ่หมูกระทะนะคะทุกคน
เพิ่มเสียงนิดนึง
น้ำจิ้มเขาก็อร่อยค่ะทุกคน ตอนนี้ไม่รู้อร่อยหรือหิว คิดว่าอร่อยริมทะเลดูดี นั่งเขี่ยทราย
โอเค มาต่อนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราอยากดูว่าแต่ละช่วงเวลาของคลิปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เราก็หลังจากที่เราจัดลำดับตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้กดดันแล้วก็กด edit ใหม่อีกรอบนึงนะคะ เนี่ยช่วงเนี้ยมันจะเลื่อนดูได้ เห็นไหมช่วงตรงกลาง เราไม่ต้องรอจนคลิปมันรันหมดทีเดียวนะคะ สมมติเราอยากกลับไปดูช่วงตรงนี้6วิที่6วินาทีนะคะ เราก็เลื่อนได้ประมาณนี้เลย ทีนี้นะคะฟิล์มจะเอาคลิปนี้ลงละฟิล์มก็
เปลี่ยนกระทะนะคะถ้าเปลี่ยนกระทะเสีย 20เลยใช้กระทะกันอย่างระมัด
วิธีการลงนะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็กด next นะคะ
ระวังมากๆเลยค่ะ
พอกดลงเนี่ย ให้เราพิมพ์แคปชั่นที่จะทำให้คนเนี่ยอ่านแล้วก็อยากดูนะคะ แบบพยายามให้มันสั้นที่สุด เพราะว่า AI ของ Facebook เนี่ยเขาก็มีแล้วเขาก็ต้องการจับคำนะคะ เขาก็จะจับ keyword นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์สั้นกระชับเข้าใจง่ายนะคะ เขาก็จะเอาไปส่งต่อให้กับคนที่ชอบดูคลิปประมาณนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ หมูกระทะริมทะเล อันนี้ในมุมมองฟิล์มว่า เฮ้ย หมูกระทะริมทะเลมันดูแหวกดี พิมพ์สั้นๆแค่นี้ ใส่เพิ่มเนี่ย ฟินมาก อย่างนี้นะคะ ใส่อันนี้ทำให้รู้สึกว่า มาก <laughs> โอเค กระทะนะคะ หมูกระทะบุฟเฟ่แล้วก็ แฮชแท็กแค่นี้พอ ไม่ต้องแฮชแท็กเยอะนะคะ ถ้าใครอยากแฮชแท็กเยอะกว่านี้นะคะ การแฮชแท็กเนี่ยก็ช่วยให้ AI จับคอนเทนต์เราได้ง่ายขึ้น แล้วก็นำส่งได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็บางทีมีคน search เนี่ยแฮชแท็กเราก็จะขึ้นด้วยนะคะ คนที่เขาใช้แฮชแท็กเดียวกับเรา สมมติมีคนใช้แฮชแท็กเนี้ยเป็นล้านคนเลย แล้วเวลาเขาจะ search หาหมูกระทะบุฟเฟ่นะคะ พอเขากดแฮชแท็กเนี้ยคลิปเราก็อาจจะไปโผล่ในนั้นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะทำให้มีการดันได้ง่ายขึ้น ทำให้คลิปเราถูกดันได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เท่านี้นะคะ ฟิล์มก็จะกดลงเลยค่ะ โพสต์เลย เพื่อเป็นตัวอย่างให้ทุกคนว่าการทำแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอาลง Facebook ได้เลยนะคะ ด้วยการใช้ Reels ของ Facebook อย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องไปใช้การตัดต่อจากข้างนอกนะคะ
เลดูดินั่งเขี่ยทรายกินหมูกระทะ feeling นี้มันได้สุดๆอะแล้วร้านเขาก็คือน่ารักด้วยนะสี
อันนี้เป็นตัวอย่างให้ทุกคนนะคะ เอาไว้ครั้งหน้านะคะ ใครอยากให้ฟิล์มสอนอะไรนะคะ ก็